สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปที่แล้วบัวบุษบงพาทุกท่านไปพักผ่อนที่ The Bluesky Resort เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ในคลิปนี้บัวบุษบงก็ได้นำภาพและเสียงของธรรมชาติในยามเช้าๆจาก The Bluesky Resort ที่เขาค้อมาฝากกันค่ะทุกคน ภาพและเสียงจากธรรมชาติจาก The Bluesky เขาค้อนี้นะคะ บัวบุษบงก็บันทึกจากระเบียงห้องพัก ที่บัวบุษบงได้ไปพักผ่อนเมื่อคืนนี้นะคะ ค่ะบัวบุษบงก็ดูเวลานะคะ ยังไม่ได้เวลาของอาหารเช้าเนาะเรายังพอมีเวลาอยู่ก็เลยเดินลงมาจากที่พักนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเดินตรงไปนะคะ บัวบุษบงจะพาทุกท่านขึ้นไปยังจุดชมวิว ของ The Bluesky Resort แห่งนี้นะคะ เขาว่ากันว่าเป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นได้ 360 องศากันเลยทีเดียวค่ะทุกคน บัวบุษบงก็เดินมาตามทางนี้นะคะ แล้วก็เดินชิดขวาไว้นะคะ เพราะถ้าเราไม่ชิดขวาเนาะ เราเลี้ยวลงด้านซ้ายเราก็จะไป โผล่ที่ ห้องล็อบบี้นะคะ พอเราเดินชิดขวาตามทางขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ทางที่เดินก็จะค่อยๆชันขึ้น แล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เนื่องจากว่าเมื่อคืนมีฝนตกเล็กน้อยเนาะ ทางก็ค่อนข้างจะลื่นนะคะ แล้วก็เป็นทางที่ค่อนข้างชันนะคะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ ระหว่างทางเดินก็จะเป็น ภาพวิวแล้วก็บรรยากาศประมาณนี้เนาะเป็นภาพบรรยากาศของความมีสีเขียวนะคะทุกคนดูแล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะเรามาถึงด้านบนสุดของ บริเวณนี้แล้วนะคะ มองลงไปเบื้องล่างเนาะ เราก็จะเห็น ด้านหน้านะคะด้านหน้าของ รีสอร์ทเนาะที่เป็นสวนนะคะ ซึ่งด้านบนนี้นะคะก็จะมีจุดให้เช็คอินถ่ายรูปเยอะมากๆค่ะทุกคนเนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ตรง จุดชมวิวของ The Bluesky เขาค้อค่ะ แต่ว่าตรงนี้เรามองยังไม่เห็น 360 องศานะคะเราจะต้องขึ้นไปบนอาคารอีกชั้นหนึ่งค่ะนี่ค่ะบัวบุษบงก็ขึ้นมาบนอาคารแล้วก็มองเห็นภาพในมุมที่กว้างขึ้นนะคะ และบริเวณจุดที่บัวบุษบงยืนอยู่ณขณะนี้ก็คือจุดชมวิว 360 องศาของ The Bluesky เขาค้อรีสอร์ทค่ะทุกคน และก็เป็นจุดที่สูงที่สุด ของรีสอร์ทแห่งนี้ด้วยนะคะ เราสามารถมองเห็นวิวนะคะได้โดยรอบ 360 องศาเลยทีเดียวค่ะทุกคน ก็ให้ทุกท่านได้เห็นภาพบรรยากาศณ The Bluesky Resort เขาค้อในช่วงเวลาเช้าๆค่ะทุกคนท่านสังเกตดูก็จะเห็นหมอกเนาะ ลอยละล่องอยู่ที่เทือกเขาหรือทิวเขาด้านหน้านะคะ แต่ในบริเวณของรีสอร์ทนะคะหมอกไม่ได้หนาแน่นมากนะคะก็มีหมอกปกคลุมอยู่แต่ว่าก็เป็นปริมาณ ไม่มากนะคะทุกคนตรงนี้เราก็สามารถมองเห็นวิวได้ 360 องศาเลยนะคะ ซึ่งก็อีกวิวอีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นภาพที่งดงามเหมือนกันนะคะก็จะมีทิวเขาอยู่ด้านหลังของจุดชมวิวตรงนี้นะคะก็จะเห็นหมอกลอยอยู่ลิบๆค่ะทุกคน นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในยามเช้าของจุดชมวิว 360 องศา ถ่ายภาพนี้มาจาก The Bluesky Resort เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะทุกคน ก็เป็นภาพความงดงามจากธรรมชาตินะคะ ดูแล้วก็สดชื่นสบายมากๆเลยค่ะ ก็ใกล้จะได้เวลาอาหารแล้วนะคะบัวบุษบงก็เดินลง มาจากอาคารเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เราก็จะค่อยๆเดินกลับลงไปตามทางเดิน ที่เราเดินขึ้นมานะคะ ซึ่งบรรยากาศของทางลงณขณะนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพที่งดงามมากๆค่ะทุกคน ตอนที่เราเดินขึ้นมานะคะ เราจะไม่เห็นพระอาทิตย์นะคะ แต่ตอนที่เราเดินลงเนี่ยนะคะ พระอาทิตย์ก็ส่องแสงแล้วนะคะ แต่เนื่องจากวันนี้ก็มีเมฆมากเนาะ ก็จะเห็นพระอาทิตย์ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะทุกคน บัวบุษบงเดินลงมาอีกด้านหนึ่งนะคะ มาที่ด้านหน้าของรีสอร์ทเนาะ แล้วก็เดินผ่านล็อบบี้นะคะ ตัดขึ้นมาเข้าสู่เส้นทางเดินเพื่อจะไปยัง ที่พักค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นทางที่จะเดินเข้าสู่ที่พักนะคะ ก็ เมื่อตอนที่เราเดินขึ้นไปนะคะ เราชิดขวาเนาะ แต่ถ้าเราชิดซ้ายเราก็จะมาเส้นทางนี้ค่ะทุกคน พอเรามาเดินบริเวณนี้เราก็จะเห็นว่าที่นี่นะคะ เขามีการปลูกต้นไม้ ทั้งไม้ดอกไม้ประดับนะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคนสวยงามมากๆค่ะ สไตล์ของการจัดตกแต่งสวนของเขานะคะ ก็จะเป็นในแนวสไตล์ของอังกฤษค่ะทุกคน แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็ ดูแลนะคะ รักษา สวนนะคะ รักษาต้นไม้เป็นอย่างดีนะคะ ก็เลยทำให้บริเวณสวนโดยรอบของ The Bluesky เขาค้อแห่งนี้นะคะ สวยงามอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะทุกคน ท่านใดที่ต้องการที่จะไปใช้ เวลาในช่วงวันหยุดพักผ่อนแบบสบายๆนะคะ ก็สามารถไป ใช้บริการได้ที่นี่นะคะ ไปฟอกปอดกันค่ะทุกคน บัวบุษบงก็เดินทางมาใกล้จะถึงห้องอาหารแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นภายในห้องอาหารนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในช่วงเวลานี้ก็จะมี ผู้ที่เข้ามาพักที่ รีสอร์ทแห่งนี้นะคะ ก็ลงมารับประทานอาหารกันค่อนข้างจะหนาตานะคะ บรรยากาศในยามเช้าที่ The Bluesky Resort เขาค้อในเช้าวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ส่งมอบกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ท่านได้ส่งมอบให้กับบัวบุษบง story ในโอกาสต่างๆเสมอมาเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ และขอขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่ได้แวะเวียนกันมาส่งกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ตลอดเวลาเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ ด้วยภาพบรรยากาศสวยๆ จาก The Bluesky Resort เขาค้อ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ